สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไมเคิล อีซูซุ นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว MU X Active อีกหนึ่งคันนะครับ ตัวนี้เป็น MU X Active สีบรอนซ์เงินนะครับ ตัวนี้ FC จากร้อยเอ็ดนะครับกำลังนั่งรถมารับนะครับ เดี๋ยวพาไปชมนะครับว่าคันนี้มีอะไรกันบ้างนะครับสำหรับคันนี้นะครับไม่เน้นในเรื่องของสเกิร์ตนะครับ เป็นสาย clean นะครับ เดี๋ยวไปดูอุปกรณ์ตกแต่งนะครับว่ามีอะไรกันบ้างไปกันเลย เริ่มจากด้านหน้านะครับ คันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ติดในส่วนของกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการใช้งานนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านล่างนะครับ ได้ติดตั้งในส่วนของไฟตัดหมอก แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวไปชมในส่วนต่อไปกันต่อเลยครับ ในส่วนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของล้อแม็กนะครับ ซึ่งเดิมๆเนี่ยขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับ ตัวนี้ได้เปลี่ยนเป็นล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ ตัวนี้เอาล้อแม็กของ DMAX ตัวท็อปมาใส่นะครับ ตัวนี้ขอบ สิบแปด นิ้ว สวยๆเลย ให้ดูนะครับ ว่าลักษณะเป็นแบบนี้ ให้ดูตัวเต็ม เห็นไหม พอใส่แล้วก็ลงตัวและเข้ากับสีเงินเป็นอย่างมากนะครับ เดี๋ยวไปชมในส่วนของออปชันต่อไปกันต่อเลยครับ ออปชันต่อไปนะครับ ก็จะเป็นกระจกตัวท็อปนะครับ พร้อมมอเตอร์พับไฟฟ้านะครับ เหมือนตัวท็อปเลยนะครับ แล้วก็มีสวิตช์ที่กดกระจกนะครับ เป็น piano black ทั้ง สี่ อันด้วยนะครับ ตัวนี้ ด้านหลังก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ใส่ในส่วนของด้านบนก่อนเลย ที่เป็นในส่วนของสปอยเลอร์นะครับ ตัวนี้ใช้สปอยเลอร์เป็นของมาสโตะนะครับ ตัวนี้สีดำเงา เป็นยืดนิดหนึ่งเห็นไหม เพิ่มมิติให้กับตัวรถนะครับ แล้วก็ในส่วนของคาดเอวนะครับ ตัวนี้เลือกใช้เป็นคาดเอวมีไฟของฟรีฟอร์มนะครับ ไม่ได้ติดอะไรมากครับ เน้นสะอาดนะครับสำหรับคันนี้เรียกได้ว่าเป็นสาย clean แล้วก็ติดในส่วนของกันรอยด้านท้ายนะครับ ตัวนี้เป็นของมาสโตะเป็นโลโก้สีแดง และก็ด้านบนสุดนะครับ ได้ติดตั้งในส่วนของครีบฉลามนะครับ ตัวนี้เป็นครีบฉลามหลอกนะครับ ติดเพื่อความสวยงาม ให้ดูในมุมส่วนของฝั่งทางด้านซ้ายนะครับ ลักษณะก็จะประมาณนี้เลย เสาเดิมเราก็ยังเก็บไว้นะครับ ก็ยังมีอยู่นะครับ แต่อันนี้เราติดมาเพื่อความสวยงามนะครับ โอเค เดี๋ยวไปชมในส่วนต่อไปกันต่อเลยครับ ในส่วนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของพรมเข้ารูปนะครับ คันนี้เลือกใช้เป็นสีดำด้ายสีแดงนะครับ ให้เข้ากับตัวเบาะหนัง เดี๋ยวไปดูนะครับว่าคันนี้เบาะหนังสีอะไร คันนี้นะครับเลือกใช้เป็นเบาะหนังสีดำด้ายสีแดงนะครับ เพื่อให้เข้ากับพรมนะครับ จริงๆเลือกพรมให้เข้ากับเบาะดีกว่าเนาะ เห็นไหม พรมก็จะเป็นลักษณะนี้สีดำด้ายสีแดง เบาะก็เป็นสีดำด้ายสีแดงนะครับ เห็นไหม แผงประตูด้านข้างก็เป็นสีดำด้ายสีแดงเช่นเดียวกันครับ แล้วก็ ในส่วนของสวิตช์พับกระจกนะครับ ก็เปลี่ยนเป็น Piano Black ทั้ง สี่ อันเลยนะครับ ตัวนี้ ชึบ แล้วก็ที่สำคัญนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ได้ติดตั้งในส่วนของคันเร่งไฟฟ้า A-Box นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนิดนึง ชึบ อ่าตัวนี้เป็นคันเร่งไฟฟ้า A-Box นะครับ เป็นตัวใหม่มีโหมด Eco ด้วยนะครับ ปรับระดับ คันเร่งเนี่ยได้อยู่ที่ เก้า หรือ สิบ ระดับเนี่ยแหละ อันนี้ผมไม่แน่ใจลืมไปแล้ว แต่ปกติโดยที่ผมใช้อยู่ก็อยู่ประมาณ ห้าถึงหก ครับ อันนี้ช่วยในส่วนของการ เร่งแซงได้ดีมากๆเลยนะครับสำหรับตัวคันเร่งไฟฟ้าตอบโจทย์ครับผม ในส่วนของคันนี้นะครับ ได้เลือกใช้หน้าจอ Android ขนาด เก้า นิ้วนะครับ แล้วก็ พร้อมกับติดตั้งกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ตัวนี้เปิดมุมมองให้ดูนิดนึงครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของมุมมองรอบคัน แล้วก็ กล้องด้านหลังนะครับ เปิดแบบ สาม มิติให้ดูครับ ลักษณะก็จะประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ข้อดีของเขาสามารถบันทึกวิดีโอในขณะขับขี่ได้ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถดูย้อนหลังผ่านหน้าจอตัวนี้ได้เลยนะครับ สะดวกสบายจริงๆ แล้วก็สามารถเลือกมุมต่างๆ อย่างเช่น อ่า ริมฟุตบาทตัวนี้ เห็นไหมช่วยในการขับขี่ ของเราได้เยอะพอสมควรเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านซ้าย อันนี้ริมฟุตบาททางด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ริมฟุตบาททางด้านขวานะครับ ตัวนี้ ตอบโจทย์เลย แล้วก็สามารถแชร์อินเทอร์เน็ตให้เขานะครับ เราก็สามารถใช้แอปพลิเคชันต่างๆ หรือว่าโหลดแอปพลิเคชันต่างๆ ผ่าน Play Store ได้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของออปชันต่อไปนะครับ ก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ ตัวนี้ ติดตั้งเพื่อสำหรับการควบคุมเครื่องเสียงนะครับ เพิ่มเสียง ลดเสียง เปลี่ยนเพลง เปลี่ยนคลื่น ใช้ได้หมดนะครับ แล้วก็ ด้านล่างก็จะเป็นรับสาย วางสายนะครับ เพื่อเข้าเมนูบลูทูธ ส่วนฝั่งขวานะครับ ติดเพื่อความสวยงามให้ดูเต็มพวงมาลัยมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ตอนคืนเวลาเปิดไฟหน้านะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ จะมีไฟโชว์ด้วย ตัวนี้ก็เพิ่มความสวยงามให้กับพวงมาลัยของคุณได้ด้วยครับ แล้วก็ในส่วนของออปชันความปลอดภัยนะครับ จากกุญแจเดิมแบบนี้นะครับ อ่าเราก็ได้อัปเกรดเป็นกุญแจพับแบบนี้นะครับ หยิบไปดูนิดหนึ่งอ่าแล้วก็เพิ่มในส่วนของสัญญาณกันขโมยเข้ามาเพื่อความปลอดภัยของตัวรถด้วยครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการรีวิว MU-X Active สีเงินคันนี้นะครับ เน้นสะอาดสะอ้านนะครับ เน้นออปชันในเรื่องของการใช้งานนะครับ ไม่ได้ติดสเกิร์ตอะไรมากมายนะครับ แต่ว่าออปชันในการใช้งานเนี่ยเพียงพอต่อการใช้งานในชีวิตประจำวัน มากนะครับสำหรับคันนี้ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้ สีเงินล้อ DMAX ขอบ สิบแปด ของตัวท็อปนะครับ ผมว่ามันเข้ากันมากนะสำหรับล้อตัวนี้ เห็นไหมดูแล้วมันสวยอะ สำหรับท่านใดนะครับ อยากสอบถามแนวทางการแต่งของรถ อีซูซุ MU-X Active นะครับ สามารถติดต่อหาผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า สี่ หก สาม หก สี่ หก ไมเคิล อีซูซุครับ แล้วก็เดี๋ยวผมทิ้งไลน์ด้านล่างไว้ให้นะครับ สามารถแอดไลน์มาคุยเพื่อสอบถามโปรโมชั่นอะไรต่างๆได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ